สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามากันที่สถานที่ท่องเที่ยวบ้านในวงนะครับอำเภอละอุ่นนะครับ ตำบล ในวงเหนือนะครับจังหวัด ระนองนะครับเรามากันหลายที่เลยวันนี้เมื่อกี้เราก็ไปที่
ระนอง
สำนัก ที่พักสงฆ์
ที่พระสงฆ์บ้านหมอลำ
บ้านหมอลำชื่อเต็มๆว่าไงนะปัญจปัญจการุณ
ปัญจการุณครับ
ปัญจการุณ
ปัญจการุณ
ครับผม ปัญจการุณนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่พักสงฆ์เช่นกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ที่พักสงฆ์ถ้ำประกายเพชร
ถ้ำประกายเพชรมีเพชรอยู่ตรงไหน
ด้านบน
ด้านบนมีเพชรด้านบนเนาะนะครับ
ในผนังถ้ำ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวทั้งหมดนี่เดี๋ยวผมจะให้นะผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดนึงนิดเดียวนะ
ครับ
นะและอีกนิดนึงให้สารวัตรกำนันนะ
ครับ
ครับผมพบกับผู้ใหญ่เลยครับผู้ใหญ่เล่าให้ฟังเชิญครับผู้ใหญ่ครับเชิญครับ
ครับผมผู้ใหญ่วันชัยแสวงสิทธิ์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลในวงเหนือนะครับ วันนี้ก็ทีมงานมา สำรวจทำสารคดีการท่องเที่ยวนะครับรายละเอียดกับถ้ำประกายเพชรนะครับก็เดี๋ยวให้สารวัตรกำนันตำบลในวงใต้นะครับได้นำเสนอครับ
โอเคครับเชิญเลยครับ
ครับครับสวัสดีครับผมสมชายครับ สารวัตรกำนันตำบลในวงใต้นะครับเป็นผู้จัดการกลุ่มจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านในวง
ครับ
นะครับวันนี้วันนี้เราพามาที่ถ้ำประกายเพชร <coughs> นะครับเป็นถ้ำ นะครับที่ มีอายุยาวนานนะครับคู่
ครับ
บ้านในวงมาตั้งแต่เมื่อประมาณสองร้อยเจ็ดสิบล้านปีที่แล้วพี่
สองร้อยเจ็ดสิบล้านปี
ครับแล้วก็เกิดเนี่ยครับเกิดเป็นถ้ำพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นทะเล
เป็นทะเลครับ
เป็นทะเลมาก่อน
เราพิสูจน์ได้เป็นทะเล
โอ้มีซากฟอสซิลที่เป็นสัตว์
ซากฟอสซิลมีเปลือกหอย
สัตว์น้ำเมื่อสมัยก่อน
อ่ามี
นี่คือคือ ไม่ใช่อ่า ใน ไม่ใช่สัตว์บกเป็นสัตว์น้ำ
ไม่ใช่สระน้ำเลย
อ่าที่เป็นซากฟอสซิลและมีอายุยาวนานมากแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
เป็นมีความสำคัญก็คือ มันจะเป็นแหล่งศึกษาทางธรณีธรณีวิทยาได้อย่างดีเลยที่นี่
วิทยาครับผมให้กับชุมชนรุ่นต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เนี่ยมันมันเราก็วันนี้มาในทีมสำรวจก็มาดูว่าในส่วนไหนที่เราจะพัฒนาที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดให้นักท่องเที่ยว
นะครับ ครับ
มาเข้าชมในส่วน
เห็นว่าที่นี่มีโฮมสเตย์ด้วยมีกี่ห้องครับมีกี่หลังกี่ห้อง
ใช่ครับ ที่นี่ที่นี่มีโฮมสเตย์อยู่ในชุมชนสิบหลัง
ครับผม
อ่าเป็นที่ชาวบ้าน
แล้วถ้าเขามาเป็นร้อยทำไงอ่ะ
นะครับ มาเป็นร้อยเรามีเต็นท์ครับ
เต็นท์ดอยตะลุบ
มี มีมีมี
ฝั่งนู้นดอยตะปังฝั่งนี้ดอยตะลุบ ได้ไหม
ดอยเต็นท์ดอยตะลุบ
อ่า
นะเรามีเต็นท์ให้บริการ
ครับ
สามารถรองรับได้ร้อยคนก็รับได้
อ่ากี่คนก็รับได้ครับผมเชื่อว่ารับได้ทั้งทั้งที่พักอาหารการกินทุกอย่างเนี่ยผมมาในวงนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็ทุกครั้งที่มาเนี่ยหนักขึ้นทุกครั้งเลยนะครับเห็นว่าเดี๋ยวสักครู่นะจะมีพาไปสวนทุเรียนด้วยแม่เจ้า
ใช่ อย่าอย่าลืมนะครับในช่วงนี้บ้านในวงเนี่ยมีมีทุเรียนทั้งปี
นะครับ ฮะ ทั้งปี
นะและให้พีคเลยนะครับ
อ่า
สิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้ครับ
ทุเรียน
ทุเรียนเต็มพื้นที่เลยครับ
ทั้งปี แล้วมังคุดนะมังคุดเขาเขาเรื่องชื่อมากมังคุด
มูลค่าทุเรียนต่อปี
มูลค่านะครับ เฉพาะทุเรียนนะฮะ
ปีละ
ร่วมพันล้านต่อปี
หนึ่งพันล้านบาทต่อปีมูลค่าทุเรียนที่ออกไปจากในวงเหนือและในวงใต้นะครับแล้วมังคุดล่ะครับมังคุดล่ะครับ
ใช่ มังคุดอยู่ประมาณ อ่าสองร้อยกว่าล้าน
สองร้อยล้าน
ต่อปี
เขาเรียกว่าราชาผลไม้มังคุดนะฮะ
ราชินีผลไม้
ราชินีผลไม้เออราชินีไม่ราชาราชินีผลไม้คือมังคุดเขาบอกว่าลูกโตผิวสวยรสชาติกรอบหวานอร่อยนี่จริงไหม
ใช่
แล้วเสียช้าแต่ว่าในตัวมังคุดเองพื้นดินในพื้นนี้นะน่าจะมีโบรอนสูงทำให้มัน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 ไม่ช้ำเนาะ
มีคุณภาพแล้วก็เราอยู่บนบนภูเขาสูง
ครับผม
ในเรื่องของ อุณหภูมิความชื้นของอากาศมันเอื้อกับการผลิตผลไม้ให้ได้คุณภาพ
ครับและที่นี่ครับมันจะมีเขาเรียกว่าดอยหมอกทั้งปีคือดอยภูสามร้อยยอดนะ
ภูสามร้อยยอดครับ
อ่านี่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูโฉมหน้านะครับตาปังท่านเห็นแล้วครับมาดูตลุปครับตลุปเชิญครับมานี่ครับตลุปครับมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยใกล้ๆนี่โฉมหน้าตลุปนะครับนี่ขึ้นไปดอยนี้ครับหมอกทั้งปีจริงๆครั้งแรกที่น้องหลุปพาไปนะ วันนั้นเนี่ยผมจำได้แม่นเลยว่า อุณหภูมิเนี่ยยี่สิบสี่องศา
ครับ
ในขณะเวลาบ่ายโมงนะมันแค่ยี่สิบสี่องศาซึ่งก็มีแสงแดดด้วยนะครับวันนั้นที่เราไปกันนะครับแล้วพอตอนค่ำกี่องศาครับ
ประมาณที่ ยี่สิบ
ยี่สิบองศา สิบเก้า ยี่สิบองศาประมาณนี้นะครับไม่เกินยี่สิบองศานะเป็นบรรยากาศสวยงามมากนะครับหลายที่ทีเดียวมาในวงนะมีทั้ง น้ำตกมีไหม
มีครับ
น้ำตกก็มีลำธารน้ำใสก็มีภูเขาก็มีถ้ำก็มีดอยสวยๆก็มีโฮมสเตย์ก็ดีอาหารการกินก็มีทุกอย่างนะผลไม้แล้วเมื่อกี้ไปได้กินอาหารผัดเผ็ดมานะครับไม่ต้องบอกว่าอะไรนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับไปกินมานะครับแล้วก็ ผักก็จะปลอดสารพิษหมดเลยนะครับ
กินเอง
ทุกอย่างเนี่ยเขาทำกินเองหมดครับแล้วก็เขารณรงค์ว่าในพื้นที่นี้เนี่ยอยากให้คงธรรมชาติแบบนี้ตลอดไปเพื่อคนรุ่นหลานรุ่นหลังหรือบุคคลที่มาจากที่ใดก็แล้วแต่บนโลกใบนี้มาเที่ยวที่นี่ครับก็คงธรรมชาติสภาพเดิมไว้นะขอบคุณน้องลูกนะขอบคุณสารวัตรขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นอย่างสูงวันนี้ครับเพจชุมพรฟ้าใหม่นำโดยคุณสุรินทร์เหล่าพัฒนเกษมและแอดมินนะครับโกมินสัสเดียมภัยครับวันนี้ได้มาที่ในวงนะครับมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับแต่ไม่จบแค่นี้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามตอนต่อไปครับไปที่ ใต้ต้นโคนเรียน ต้นทุเรียนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราตัดลงมานะครับทุเรียนชุดนี้ก็จะเอาไปลงกล่อง
อืม
ซึ่งเป็นเกรด เอ บี นะครับทุเรียนที่เนี่ยเรากำลังตัดอยู่นะครับไปถึงประเทศจีนแน่นอน
ให้ดูให้ดูให้ดูอ่ากำลังซูมอยู่กำลังซูมเอาเอาลงยังไงเอาลงยังไง เช็คก่อนว่า ได้ไหมนะครับ เห็นไหมซูมได้
ขอเคาะแล้ว อ้าวได้ลูกนี้ได้แล้วไม่ตก นี่ นี
โอ่้
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลย
โอ้ย
โอ้โหมาดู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 
ดังเปาะเลย
ดูครับดูการการโยนนะ
โอ้โหดังเพี้ยเลย
โอ้โห
เอากล้องกล้องไปใกล้ๆหน่อย
ระวัง
ไปเลยนะ
เออ
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดสิครับ
โอ้โห
นี่ครับดู ดูดูดูการการโยนโหนี่สุดยอดมากครับ <coughs> อันตรายมากครับเนี่ยลูกหนามแหลมคมนะครับแล้วก็ลูกลูกใหญ่สูงนะครับ
โหดมาก
วันนี้มาเห็นจะๆในในสวนเลยนะครับในสวนเลยนะครับยากมากยากมากยากมาก วันนี้พนักงานของเราในสวนกำลังตัดทุเรียนกันนะครับ อันนี้ไม่เห็นจะๆครับวันนี้สวนเราเองก็วันนี้ครับตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับและนี่คือชุดแรกชุดแรก นะครับ
จะมี ตามซอกเขาจะมีพบกระดูกที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะ จะเป็นกระดูกและฟันสัตว์
อืม
ซึ่งเราสันนิษฐานว่าสมัยก่อนเขาอาจจะเอาสัตว์พวกนี้มากิน มาทำ
แล้วแล้วเมื่อกี้ไอ้ฟันกระดูกใหญ่เนี้ยอ๋อ
อันนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้กระดูกใหญ่เนี้ยนะเป็นกระดูกเอ่อฟันหรือกระดูกแขวใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ลักษณะน่าจะเป็นฟันค่ะ
เอาฟันกรามนะ ฟันกรามเนาะ
ค่ะ
นะ
ยังมีอีกใช่ไหมในถ้ำตัวนี้
กรามไหม
ยังมีอีกนี่เอามาเป็นชิ้นส่วน
เออ อันนี้มัน เอาออกมาได้ชิ้นเดียว
หนักเนาะหนักเหมือนหินเลยนะอยู่พบตรงไหนเนี่ยพบตรงไหน
ค่ะใช่ค่ะ อยู่ใต้ถ้ำค่ะ
ใต้ถ้ำมองไหน
ตรงแถวนี้แหละค่ะเขาขุดเจอกันอยู่แถวนี้
แถวนี้ อ่าขุดเจอเนาะ
ค่ะพอดีขุดหินขุดดินเจอ
อ่า เอ่อผมไปเจอหม้อด้วยนะ
ค่ะ
หม้อนำไปดู เพราะผมถนัดเรื่องหม้อมาก
ทางทางทางนี้ทางนี้เหรอพี่กุมิน
นะ
ข้างนี้หรือข้างโน้นวันนั้นข้างโน้น
ด้านนี้หม้อด้านนี้ครับหม้อนี้ครับ
นี่คือเส้นทาง ที่
แตกเลยวันนั้นเลยวัน
เราเคยมาเจอ
วันที่บดป่าครับ
ไห นะครับในวันที่บดป่า แล้ววันนี้เราก็ได้มาสำรวจกัน แอดโก อาโกเจออะไรบ้าง
นี่
ฮะ
นี่ขอบหม้ออยู่นี่
หืม
นี่ขอบหม้อ นี่เป็นขอบหม้อเนาะ
หืม
นี่รอยแตกใหม่ๆเลยไหม ปวดปากคราวก่อนแล้วก็ตรงนี้หม้ออยู่นี่ตรงนี้
มาอยู่ไหน
เอามือลูบดูนี่มีมีแอ่งหม้ออยู่เนี่ยของเดิมมันมันออกมานี่นี่ขอบจับขอบนี้ดู เนี่ยเอามือลูบไปดิเนี่ยแววๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นขอบหม้ออยู่แล้วเขา
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ฮะ
เหลืออยู่ในนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้มันเหลืออยู่ส่วนเดียวฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นมันแตกไงในหินปูนมันยึดไว้แน่นก็อยู่ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถูกยกออกมาในวันนั้นเองนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นเห็นเขาเอาอันนี้นะมาไว้ตรงนี้ แต่ว่าไม่ใช่มีแค่นี้นะอันใหญ่เนี่ยเขาเอาไป เรารู้เอาใครเอาไปหรอกใช่ไหม
เราไปตามหากันไหม
เพราะ เราไปตามหากันไหมโอเคเดี๋ยวไปตามหากันครับท่านผู้ชมครับนี่เราก็จะมาล้วงเข้าไปดูมันจะมีงูไหมจ๊ะเดี๋ยวนะเปิดไฟดูก่อน
ครับ
ดูล้วงเข้าไปเจองูทำไงเนี่ย งูไม่กลัวกลัวหู มันจะมีหู้บอ เขาบอกว่าเหนือนะไม่มีช้างกลางไม่มีขวานอีสานไม่มีควายใต้ไม่มีงู เหนือมีช้างไหม บ่มีดอก มีแต่จ้างเด้อจ้าง
มีแต่จ้างใช่ไหม
อ่า ท่านผู้ชมมาที่บ้านในวงเหนือมาดูแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีมากมายหลายอย่างนะครับมีนวัตวิถีชุมชนด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับผู้ใหญ่บ้านสกำนันนะครับและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตามผมมาเลยครับผู้ใหญ่มีอะไรไหมครับผู้ใหญ่
ครับ
มีถ้ำอะไรจ๊ะ
มี ถ้ำ
ดังๆเลย
หมอลำครับ
ถ้ำหมอลำเย้มีถ้ำอะไรอีก
ถ้ำอ่าประกายเพชรครับ
ถ้ำอะไรเย้มีอะไรอีก
ถ้ำทานน้ำรอดครับ
เย้ มีอะไรอีกหมดยัง
น้ำตกกำแพงยักษ์
น้ำตกกำแพงยักษ์เย้ หมดหน้าที่แล้วไป ครับนี่มาพบกับสารวัตรนี่กำนัน รอสุดในสยามประเทศแล้วนะครับไม่มีเมียขอโทษทีครับมีอะไรบ้างครับของดี
มีลูกสามคน
ลูกสาว
เย้
เย้ มีเมียแล้วก็เย่นะครับเอ้าบ้านโฮมกะเต
มี มีโฮมสเตย์
นี่บ้านในวงโฮมสเตย์โฮมสเตย์นี่โฮมสเตย์อ่า
เย้
ครับ เย้โอเค นานนานจังเลยเมียอีก
มีมีถ้ำมนุษย์โบราณ สองพันห้าร้อย ปี
เย้ โอเคครับพอพอยัง
มีชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถี
เย้
เอ้
โอเคครับมาทางนี้ทางนี้นี่ดอยนี้ครับไม่ธรรมดาดอยนะดอยตะลุกนะมีชื่อหลายชื่อเลยมีชื่อดอยอะไรบ้างครับ
ภูสามร้อยยอดดอยหมอกทั้งปีครับ
เย้ เย่ไม่ทันเลยไหมเราเย่ก่อน <laughs> หมอกทั้งปีจริงไหม
จริงครับ
นะ
ครับ
ก็จริงครับผมขึ้นมาตอนนั้นครั้งแรกเลยขึ้นมาตอนบ่ายโมงนะ
ครับ
อุณหภูมิยี่สิบองศาจำได้
ครับครับ
แล้วก็ตอนเย็นเรานอนคืนนั้นใช่ไหม
ครับ
ก็ตอนเย็นก็ประมาณสิบเก้าไม่เกินยี่สิบองศา
ครับผมครับ
นะครับ ภูสามร้อยยอดดอยหมอกทั้งปีหรือว่าดอยตาลูกเย้ นะครับมีอะไรอีก มีมังคุดไหม
มีมังคุดทุเรียน
พันล้าน
บ้านนะ เย่ มีมังคุด
อ่า
ทุเรียนบ้านในวงพันล้าน
เย้ เย้ เย้